Like a Hellcat.
สวัสดีครับผมสาวสารสวัสดีพี่มาเลย
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาถ่ายคลิปสาวอีสาน จะมีอีกเมนูหนึ่งคือเมนูอย่างก็สาวอีสานวันนี้
วันนี้ทำ กิมจิ ต้นหอม
กิมจิต้นหอมหรือภาษาเกาหลี
ถ้าภาษาเกาหลีก็พากิมจิ
พากิมจิพาคือต้นหอม
ต้นหอมเล็กนะจ๊ะบ้านเขาก็เป็นต้นหอมแดงต้นหอมเส้นหอมผักชีอย่างนี้แหละ
อ๋อหอมใส่ลาบนี่นะ
ต้นหอมเสียลาบนะจ๊ะ
เขานี่สาวสารก็มาทำพากิมจิเอ๊ะทำอย่างนี้
อันดับแรกที่เขาจะก่อนจะไปทำวัตถุดิบทุกอย่างสาวอีสานจะกวนแป้งข้าวเหนียวก่อน
กวนแป้งข้าวเหนียวเพื่อที่
เอาไปผสมกับทำการทำกิมจิจ้ะ
อ๋อคือแป้งข้าวเหนียวเนี่ยครับแป้งข้าวเหนียวคือเนี่ยเนาะซับซันคาลูนี่ละ
นี่เลย ถ้าอยู่ในเกาหลีคือซับซันคารู กวนแป้งก่อน
อ๋อต้องกวนแป้งนี่ก่อน
กวนแป้งให้สุกก่อน
อาจารย์คิดกลางนะ เอาแล้วมันจะเหนียวอาจารย์ แป้งเนี่ยบ่าวเหนือบ่เคยทำกับข้าวเรื่องเดือดเลย
เขาไม่ได้ต้องการให้มันเหนียวจ้ะเขาจะต้องการความเปรี้ยวจากแป้งข้าวเหนียว
อ๋อ
เหมือนกับเขาทำแหนมทำอย่างทั่วไปนะ
เขาใส่ข้าวเขาใส่ข้าวเป็นเม็ดแต่เกาหลีมัน
จ้ะ
ใส่แป้งนี่
ใส่แป้งเอาความสะดวกแต่ถ้าเป็นเกาหลีสมัยก่อนสาวอีสานถามหัวหน้าสาวอีสาน ก็ใช้ข้าวเหนียวจ้ะ เอาข้าวเหนียวไปต้มแล้วตำเอา ก็แกบอก
ไม่สอนเดียวปะกะ ใส่
ถ้าใส่เยอะก็จะเปรี้ยวเยอะอีกละ
แม่นอยู่
นี่จ้ะ กวน
พอแล้วบอกสาวอีสานคำนี้
พอแล้วจ้ะนี่แหละ
อ๋อ
ประมาณนี้กวนแป้งข้าวเหนียวจนสุกจ้ะ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ละ
แต่ก็รอให้เย็น
ปิดแก๊สทิ้งไว้จ้ะรอให้มันเย็น เขาก็จะไปบอกวัตถุดิบทุกอย่าง
อะไรวัตถุดิบทุกอย่าง ที่มีในบนโต๊ะเนี่ย อ๋อนี่บันก็ตั้งสาวอีสานก็ตั้งไว้เพื่อจะบอกวัตถุดิบสาวอีสานเนาะที่เนี่ยคือไป กวนหรือไปเคี่ยวเนี่ยก็
ไปกวนแป้งข้าวเหนียวก่อนจ้ะกวนแป้งให้สุกก่อนรอให้มันเย็น
อ๋อให้มันเย็น อ๋อนี่ครับมาแล้วดิบก็คือวันนี้สาวอีสานมันจะมาทำเนี่ยก็นี่ละนี่
พากิมจิ
พากิมจิ อ๋อต้องใส่นี่พ่อมครับสาวอีสานนี่
ใส่กุ้ยช่ายพร้อมจ้ะ
อ๋อใส่กุ้ยช่าย
แต่บางคนก็ จะกินจะพาโดยตรงเลยบางคนก็อาจจะไปชอบกุ้ยช่ายก็ไปใส่กุ้ยช่ายก็ได้จ้ะ
อ๋อแต่ร้านเขานี่ใส่โนสาวอีสานเนาะก็จะมีนะครับนี่ครับต้นหอม
ใส่
กุ้ยช่ายอย่างนี้ นี่สาวอีสาน
ดีน้ำตาล
ดีน้ำตาล พริกป่นที่ไม่เผ็ดนะครับ แครอทหอมหัวใหญ่ ลูกสาลี่เนาะ
อืม
แล้วก็ขิงบด กระเทียมบด
อืม
กุ้งดอง กุ้งฝอยดองนะครับ ของเกาหลีกุ้งฝอยดองอันนี้ผมมีรสเปรี้ยวรสอย่างนะ
อืม
เค็มๆ
แต่ประเทศไทยเขาชอบมากกุ้งฝอยดองก็จะมีรสเปรี้ยวแต่ก็ใส่ไปได้เลยจะบ่เป็นอย่างเพราะว่าที่เขาเอาใส่ในกิมจิทุกชนิดของเกาหลีเขาก็ต้องการได้ความเปรี้ยวจากกุ้งเหมือนกัน
อ๋ออยากให้มันเปรี้ยวๆให้มันมีกลิ่นนะนี่นะเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ เนี่ยชูรส
ชูรส
นี่
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อืม
เกลือ
อืม
แค่นี้ละ
แค่นี้แหละบางคนอาจจะว่ามีทั้งน้ำเชื่อมแล้วทำไมถึงมีดีน้ำตาลด้วยข้อนี้สาวอีสานคิดว่า ดีน้ำตาลตัวนี้อาจจะมีส่วนผสมบ่ให้มันขึ้นราได้ง่ายๆ
อาจจะแม่นนะ
เพราะทุกเมนูของกิมจิเกาหลีจะใส่ทุกกิมจิเลย
อ๋อนี่นะเนาะ
อืม อันดับแรกเลยจ้ะ หั่นก่อนเลย
เอาต้นนี้ไปหั่น
สาวอีสานจะทำแค่นิดเดียวนะจ้ะไม่ทำเยอะ พากิมจิเขาจะหั่นประมาณนี้จ้ะ
หรือ3ข้อนะครับอาจารย์เนาะหรือว่า4นิ้วนี่ละเอาความยาว4นิ้ว4นิ้ว
ประมาณนี้ เออ นี่จ้ะ บางที่ก็ทำเป็นต้นแล้วมาตัดกินทีหลังอืม
อ๋อม้วน
ใช่แล้ว เอาตามสะดวกตัวเอง เนี่ยจ้ะมันจะออกมาประมาณนี้เอาใส่ข้างหน้าเพื่อบ่าวเหนือท้ายให้เห็นชัดๆเออ
อ๋อนี่ประมาณนี้นะครับนี่นะ
อืม
นี่ละประมาณข้อหนึ่งแล้วก็ 3ข้อนะอาจารย์เนาะ
อืม
อันนี้ก็
นี่กุ้ยช่าย
ดูภาษา
ภาษาอีสานเรียกผักแป้น
ผักแป้น
ภาคเหนือดิ
โอ้โหเนื้อนี่นะเราหนึ่งหูจักนะ
เอาติ
กุ้ยช่ายนะก็สาวจารย์
ภาคเหนือเอิ้นกุ้ยช่ายอีก <laughs> บ่แม่นดอกสาวอีสานประท้วงเลยอันนี้นะไม่น่าจะใช่ดอก
โอ้ ถ้าพี่คนเหนือดูอยู่บอกเบาเหนือเลยนะครับเบาเหนือหูจักในนี่หูจักแต่สิ
อืม ต้นหอมกุ้ยช่ายจะหั่นขนาดเท่ากันเลย
ขนาดเท่ากันเลย
ที่เขาใช้แครอทเข้าไปนี่ไม่ใช่เพิ่มรสชาติหรืออย่างแต่อย่างใดเขาเพิ่มสีสันให้มันสวยงามจ้ะ
อ๋อ
อืมสาวอีสานถามแล้ว
บ่มีเอาพูดตรงๆก็บ่ค่อยมีประโยชน์กับนี่อะไร
อืม <laughs> ไม่ใช่ว่า
บ่ให้มันเปรี้ยวบ่ให้มันหวานบ่ให้มันเน่ามีอย่างเลย
มีเออ บอกเกี่ยวจ้ะเออ
ให้มันสวยงาม
เพิ่มความสวยงามจ้ะ
ให้สีสัน
ประมาณนั้น นี่ หั่นยาวๆแบบนี้จ้ะ หั่นยาวๆแบบนี้
อันเป็นไฟนะอาจารย์เนาะ
เออ เอาแบบที่พวกพี่สะดวกจ้ะจะหั่นแบบไหนก็เอาสะดวกจ้ะ แต่ที่สาวอีสานเรียนมาถามมา จากหัวหน้ากับแกเขาก็จะหั่นแบบนี้
สถานนั้นเขาจะเย็นบ่เหรอ
แป้ง
ไว้ข้างนอกบ่
เย็นแล้วหรือมั้งเปิดเอาออกจากหัวแก๊สนั่นแล้ว นี่จ้ะ ใส่ไป
นี่มันก็จะมีสีสันนะพี่น้องเนาะ
เออ
โอ้ที่จริงมีประโยชน์หนึ่งเลยใส่ไว้สีสันซื่อ
มันกับประโยชน์วิตามินซีเหมือนกันละแครอทกัน หอมหัวใหญ่ก็เหมือนกันจ้ะ ใส่เข้าไปเพิ่มจำนวนผัก
เป็นสีสัน
เออเป็นสีสัน
อันนี้ แม่นสีสันดอกเนี่ย
อืม
ต้องมีประโยชน์อย่างหรือสีสันนั่นแหละเฮ้ยสาว
อืม กับผักทุกชนิดพูดถึงก็มีประโยชน์เหมือนกันทุกอย่างเนาะ
แต่สูตรของร้านเกาหลีที่สาวอีสานเคยเรียนมาเป็นแบบนี้เนาะ
เออ เป็นแบบนี้ใส่ไป
ใส่แบบนี้ ที่ขาดมาได้คือเนี่ยครับ ลูกสาลี่ว่าลูกแพรนี่แหละเนี่ย มีเกือบทุกเมนูเลยเนาะ
ลูกสาลี่อุ้ย
เนาะสาวอีสาน
ทุกเมนูจ้ะของเกาหลี
เออ น้ำซุปน้ำหยังก็ใส่ลูกสาลี่นะครับ
ต้องการ ทุกเมนูเลย คือเกาหลีนี่บอกว่าลูกแพรนี่คือเป็นประโยชน์เลย
เนาะ
ประเทศไทยเราส่วนมากสาลี่เปลือกแบบนี้จะบ่ทันได้มีขายจ้ะจะเป็นเปลือกสีขาวซะมากกว่าจ้ะ
จักแล้ว ที่ว่าแอปเปิลขาวนะ
เป็นแล้วแอปเปิลขาว นี่จ้ะ หั่นเหมือนกันเลยกับหอมหัวใหญ่
หั่นสไลด์หั่นเป็น
หั่นสไลด์เหมือนกันจ้ะแบบนี้เลย
หั่นเป็นฝอยละเนาะ
หั่นเป็นฝอย นี่จ้ะ ไป
โอ้นี่เยอะเลยสาวสารเนาะ
เยอะอยู่เด้
เยอะเยอะ
โอเคนี่ออกไป
ได้เยอะเลยนะครับ เมนูนี้ก็อร่อย เมนูเกาหลีส่วนมากคนจะมา
แป้งข้าวเหนียวที่กวนมาเมื่อกี้จ้ะจะออกมาประมาณนี้ สาวอีสานจะผสมเครื่องปรุงลงในนี่เลย
อ๋อ
เพราะว่าแป้งข้าวเหนียวอยู่ในนี่ด้วยเขาจะไม่ได้เอาทิ้ง หรือจะคลุกในนี่เลยจ้ะ
สาวใส่หมดนั่นสิ
ใส่หมดนี่เลย
แล้วนี่มีคำแนะนำอย่างพี่เขาบอกว่า
คือคำแนะนำคือ
อย่าใช้เยอะเกินนะ
ถ้าใส่เยอะเกิน ถ้าพูดถึงมันเป็นกิมจิมันก็ต้องเปรี้ยวอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาพูดถึงว่านะ
มันก็จะ แต่นี่สาวสารแค่นี้สาวสารใส่ช้อนหนึ่ง
ใส่ประมาณนี้จ้ะช้อนหนึ่งที่เขากวน
อ๋อ
ใส่ลงไปเลย อันนี้แป้งข้าวเหนียวกวนที่เย็นแล้วเย็นแล้วเลยจ้ะ ขิงบด
ขิงหนึ่งช้อนเนาะ
กระเทียมบด
กระเทียมหนึ่งช้อน
สาวอีสานใส่กระเทียมเยอะๆเลยสาวอีสานชอบกระเทียม
โอ้กระเทียมกระเทียมสองช้อนครับพี่น้อง
<laughs> กุ้งฝอยดอง
กุ้งฝอยดอง
ใส่ไปจ้ะนี่ ชูรส
ชูรส ชูรสเครื่องปรุงด้วยสาวสารเครื่องปรุง
เครื่องปรุง อันนี้ดีน้ำตาลจ้ะใส่แค่น้อยเดียวเพราะว่าสาวอีสานจะใส่น้ำเชื่อมเยอะกว่าดีน้ำตาล
ดีนะ อืม
ดีน้ำตาลสาวอีสานคิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้ช้าลง
อืม
นี่
อืม
อันนี้ เกลือ
เกลือ
พริกป่น
พริกป่นเกาหลี
ใส่เยอะได้จ้ะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ
เพราะว่าสาวอีสานซื้อแบบไม่เผ็ดมา
อยู่ประเทศไทยก็เน้นเอาแบบเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> ถ้าเผ็ดก็จะกินบ่อร่อยแม่นบ่ล่ะ
น้ำเชื่อมมั้ง
เออน้ำเชื่อม
แล้วก็น้ำเชื่อมปรุงรสเกาหลีนี่ชอบกินน้ำเชื่อมนะสาวอีสานเนาะ
ทุกเมนูจะเกือบจะมีน้ำเชื่อม เมนูพากิมจินี่อันดับแรกที่มันยังบ่มีเปรี้ยวมาอันดับแรกที่รสชาติจะออกมาเลยคือหวาน
อ๋อ แล้วผักนี่ไปคลุกดิ
คลุกหน่อย นี่จ้ะ
อ๋อ
แบบนี้
ผักยังใส่เลยป่ะอาจารย์
ชิมก่อน
ฮะ
อันนั้นแรกเราต้องชิมพร้อมจ้ะ
อ๋อให้มีรสชาติ
ถ้ามันจืดเกินไปเราก็ต้องเพิ่มเกลือ ชิมบ่
อืม
นิดนึงอ่ะ
โอ้แซ่บแล้วสาวจัน
พอแล้ว
ใส่เกลือหน่อยนึงใส่เกลือหน่อยนึง
<laughs>
โอ้แซ่บแล้วสาวจัน
ต้องชิมด้วยจ้ะตอนที่เราคลุกนี่นะ
อืม
สาวอีสานไปช่วยหัวหน้าชิมสามที่ <laughs> หัวหน้าสาวอีสานทำกับข้าวชอบเค็ม
ใส่เยอะหน่อยนึง
ชอบทำกับข้าวชอบเค็มจ้ะมาช่วยกันชิมมาช่วยกันชิมตลอด
เหม็นทำให้ชอบเค็มอ่ะสาวทำกับข้าวบ่ค่อยอร่อยเลยล่ะ
<laughs>
เราทำกับข้าวจืดๆเลยนะครับ
นี่จ้ะ
เราพักใส่ไปดิ
ใส่แล้วเอาผักใส่เลย
อ้าว
ใส่ผักลงไปจ้ะ
แล้วก็คลุกเข้าวะอาจารย์
คลุกเข้าให้เข้ากัน ใส่จะใช้ถุงมือจ้ะ โอ้สายสันลืมบอกพวกพี่วัตถุดิบคือกระปุก <laughs> ไม่ได้เอากระปุกมา
นั่นดิ
ต้องเก็บใส่กระปุกจ้ะ นี่ เอาจานนั้นออก
อันนี้กระปุกใหญ่หน่อยนึง
กระปุกใหญ่
โอ้ยยานี่สารเอาอย่างก็ ความรู้ทางด้านในห้องครัวมาเผยแพร่พี่ขอให้หมดนะครับ
พวกพี่จะไม่ต้องไปซื้อกินจะทำกินเองเลยห้องหาได้
เนาะต้องไปซื้อกิน หรือว่าถ้าว่าเหนือถูกหวยหรือว่าเหนือมีโอกาสได้ไปเปิดร้านเกาหลีพวกพี่เขาไปลองกินร้านบ่าวเหนือดีกว่าเนาะ
นี่จะคลุกแบบนี้เลย ชิม
ยิ้ม
เมนูนี้สามารถกินไม่ต้องรอให้เปรี้ยวได้จ้ะกินได้เลย
อ๋อคลุกนี่กินได้เลย
คลุกแล้วกินได้เลยจ้ะ เพราะว่าบางคนก็ชอบกินกิมจิแบบสดๆไม่ต้องการรสเปรี้ยว
อืม สาวอีสานชิมมาแล้ว หิวข้าว
อร่อยเลยจ้ะ
อร่อยเลย
จะมีกลิ่นหอมขิงขึ้นมาชนจมูกเลย ปริ้งขึ้นมาเลยจ้ะ
แล้วเก็บใส่กระปุกพี่
แล้วก็เก็บใส่กระปุกจ้ะ
เนี่ยเนาะ ง่ายๆ สาวอีสานเนาะ
ง่ายมาก
นี่เรียกว่าพากิมจินะครับ หรือว่า
กิมจิจ้ะ
เนี่ยก็ต้นหอมกิมจิ กิมจิต้นหอมนะสาวอีสานเนาะ
กิมจิต้นหอม แบบนี้ นี่ก็เป็นเมนูที่ถ้าใครอยากให้เปรี้ยวเร็ว ก็ทิ้งไว้ข้างนอกก่อน 1 วัน
อ๋อ
พรุ่งนี้ค่อยใส่ตู้เย็น แต่ถ้าเก็บไว้กินนาน คิดว่าจะเปรี้ยวตอนไหนก็ไม่เป็นไร กินสดๆ ไปด้วย คือทำเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นเลย
แค่นี้ละ
แค่นี้เลย เสร็จแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นี่แหละครับ
เรียบร้อย
ถ้าคลิปนี้ถูกใจ ดูคลิปแล้วชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวอีสาน คลิปนี้ก็คือ พากิมจิครับนี่นะ เมนูสาวอีสานที่บอกเผยแพร่ทุกอย่างเลย ที่สาวอีสานเคยเรียนในร้านมาเนาะ ครับ จะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม